คือการที่เราเนี่ยตายแล้วจะตกนรกหรือไม่ตกนรกนี่นะมันดูหลักๆเลยดูที่สองอย่างคือหนึ่งดูที่บุญบาปในปัจจุบันถ้าบุญในปัจจุบันทั้งชีวิตภาพรวมมากกว่าก็จะรอดแต่ถ้าบาปในปัจจุบันมันมากกว่าบุญเนี่ยมันก็รอดยากสองดูที่บุญบาปในอดีตชาติมันดูสองอย่างแต่หลักๆดูที่บุญบาปในภพชาติปัจจุบันก่อนทีนี้ของเธอเนี่ยเป็นไงดูนะบุญบาปในอดีตอดีตไม่ได้สั่งสมบุญเลยพระสารีบุตรท่านระลึกชาติไปดูมีเศษกรรมจากการฆ่าตั๊กแตนรอจะส่งผลอยู่แล้วท่านเห็นในอนาคตว่าเธอเนี่ยเป็นไงในอนาคตก็จะไม่ได้สั่งสมบุญบุญเนี่ยที่เธอจะได้พนมมือไหว้พระเนี่ยนะก้มลงไปกราบพระสารีบุตรเนี่ยจะเป็นบุญเดียวเลยในชีวิตชาตินี้ของเธอแม้ว่าการไหว้ในครั้งนั้นการกราบในครั้งนั้นเนี่ยเรียกว่าไม่ได้เต็มใจร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าท่านทักไงว่าโอ้สงสัยเด็กคนนี้นี่ไม่มีโชคซะเลยเนี่ยไม่ได้ไหว้พระเพื่อนๆเลยช่วยกันรวบให้มาไหว้พระเพราะนั้นก็ไม่ได้เต็มใจร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าบุญก็เกิดในครั้งนั้นเนี่ย